ครับสวัสดีครับ พบกับผม SkyBeam เช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาดูสถิติ 5 อันดับสถิติโลกที่สังหารข้าศึกได้ไกลที่สุดกัน ก่อนจะเข้าเรื่องกัน ผมขอบอกก่อนเลยว่า สถิติ Kill Confirm จากระยะไกลนั้น เป็นสิ่งที่ทำได้ยากมากๆเลยก็ว่าได้ พลซุ่มยิงจะต้องคำนวณปัจจัยหลายๆ อย่างที่จำเป็นในการยิงก่อนทำการยิง เช่น ความเร็วกระสุน วิถีกระสุน แรงลม อุณหภูมิ ความชื้น ไม่เว้นแม้แต่การหมุนของโลกก็มีส่วนในการคำนวณนี้ด้วย โดยส่วนใหญ่การคำนวณปัจจัยต่างๆนั้น ผู้คำนวณก็คือพลชี้เป้า สรุปออกมาให้พลซุ่มยิงปรับมิลเลียมและทำการยิงต่อไป จัดว่าเป็นสิ่งที่ยากมากครับ และในคลิปนี้เราจะมาจัดอันดับสถิติโลก Kill Confirm ระยะไกลที่สุดจะมีใคร หน่วยไหน ระยะเท่าไหร่บ้าง เราไปรับชมกันเลย ครับ ยังไงก็ขอรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปใหม่ๆต่อไป ช่องเรามีประวัติปืนมากมายให้ได้รับเลือกชมกันนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับ ขอบคุณครับ อันดับที่ 5 เอรอน เพอร์รี่ ในเดือนมีนาคมคริสตศักราช 2002 เอรอน เพอร์รี่ เขาเป็นทหารยศ10โทในกองทัพประเทศแคนาดา และเป็นหนึ่งในพลซุ่มยิง 6 คนที่ยิงสนับสนุนในปฏิบัติการอนาคอนดา หรือ Operation Anaconda ที่หุบเขาชาอีคอตประเทศอัฟกานิสถาน โดยทหารทีมของเขาได้ออกมายืนยันสถิตินี้กว่า 20 นาย ว่าในระหว่างปฏิบัติการเขาได้จัดการข้าศึกในระยะที่ไกลถึง 2,310 เมตร หรือ 2,526 หลา และหนึ่งในทีมของเขาก็ได้ออกมากล่าวอีกว่า ปืนสไนเปอร์ไรเฟิลที่เอรอน เพอร์รี่ได้ใช้งานในปฏิบัติการในครั้งนี้ก็คือแม็กมิลแลน TAC 50 ปืนสไนเปอร์ไรเฟิลความแม่นยำสูงจากทางสหรัฐอเมริกาที่มีลำกล้องรองรับกระสุนขนาด .50 BMG โดยสถิตินี้เพอร์รี่ได้ทำลายสถิติการจัดการข้าศึกในระยะที่ไกลที่สุดที่ไม่มีใครทำได้มานานกว่า 34 ปีของคาร์ลอส แฮนค็อกที่ทำสถิติ Kill Confirm ไว้ที่ 2,286 เมตร หรือ 2,500 หลาในช่วงสงครามเวียดนามทำให้ช่วงนั้นสถิติของเพอร์รี่ได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก อันดับที่ 4 ล็อบเฟอร์ลอง ล็อบเฟอร์ลอง เขาเป็นทหารกองทัพแคนาดาที่ได้เข้าร่วมในสมรภูมิอัฟกานิสถาน และได้รับหน้าที่เป็นพลซุ่มยิงประจำหน่วย ซึ่งในระหว่างการปฏิบัติภารกิจเขาได้ทำลายสถิติของเอรอน เพอร์รี่ หลังจากที่เพอร์รี่ทำสถิติไว้เพียง 1 วันเท่านั้น โดยในสถิติใหม่นี้ เขาได้จัดการข้าศึกในระยะที่ไกลถึง 2,430 เมตร หรือ 657 หลา ซึ่งปืนสไนเปอร์ไรเฟิลที่ล็อบเฟอร์ลองได้ใช้งานในครั้งนี้ก็คือแม็กมิลแลนแท็ก 50 เจ้าเดิม โดยเป้าหมายของเขาในปฏิบัติการในครั้งนี้ก็คือบุคคลสำคัญระดับผู้นำปฏิบัติการของกลุ่มอัลกออิดะห์ ในช่วงปฏิบัติการนั้นเขาได้ใช้กระสุนไปจำนวน 3 นัดด้วยกัน นัดแรกของเขาพลาดเป้าทำให้ข้าศึกเริ่มรู้ตัว นัดที่ 2 โดนเป้สะพายหลัง ซึ่งช่วงตอนที่กระสุนนัดที่ 2 โดนเป้สะพายหลังนั้นล็อบเฟอร์ลองได้เหนี่ยวไกนัดที่ 3 ออกไปแล้ว แต่ก็เป็นช่วงที่อีกฝ่ายหนึ่งรู้ตัวแล้วว่าตกเป็นเป้า ระยะทางขนาดนั้นกระสุนแต่ละนัดจะใช้เวลาในการเดินทางราว 3 วินาทีแหวกอากาศเข้าสู่เป้าหมาย ซึ่งนานพอที่อีกฝ่ายหนึ่งจะรู้ตัวว่าโดนซุ่มโจมตีและหาที่กำบัง แต่มันก็สายไปเสียแล้ว กระสุนนัดที่ 3 ได้พุ่งเข้าสีข้างทะลุหน้าอกของเป้าหมาย ซึ่งเหตุการณ์ทั้งหมดในครั้งนี้เกิดขึ้นต่อหน้าเพื่อนร่วมทีมของเขาอีก 3 นายด้วย และด้วยเหตุการณ์นี้สถิติโลกการสังหารข้าศึกจากระยะที่ไกลที่สุดก็ได้ถูกบันทึกใหม่อีกแล้วในระยะ 2,430 เมตร ในปัจจุบันล็อบเฟอร์ลองได้ปลดประจำการและมาเป็นครูฝึกในพลซุ่มยิงต่อไป อันดับที่ 3 เครกแฮร์ริสัน เครกแฮร์ริสัน เขาเป็นทหารที่ประจำการในกองทหารม้า Corporal of Horse หรือ COH กองทัพอังกฤษ เขาได้มาประจำการในสมรภูมิอัฟกานิสถาน และได้ทำลายสถิตินี้ด้วยตนเองอีกด้วย สถิติที่เขาทำได้นี้เกิดขึ้นในเดือนพฤศจิกายนค.ศ. 2009 แฮร์ริสันได้โจมตีพลยิงปืนกลของกลุ่มตอลิบันที่กำลังยิงใส่ทหารอังกฤษและทหารอัฟกันด้วยปืนกล PK 2 ครั้งติดต่อกันที่ทางตอนใต้ของมูซาควาลา จังหวัดเฮลมันในอัฟกานิสถานที่ระยะ 2,475 เมตร หรือ 2,707 หลา โดยเขาได้ใช้ปืนสไนเปอร์ไรเฟิลพิสัยไกล L115 A3 ที่มีลำกล้อง .338 ลาพัวแมกนัมในการปฏิบัติภารกิจในครั้งนี้ โดยเขาได้ให้สัมภาษณ์กับทาง BBC ว่า เขาและพลชี้เป้าได้ใช้เวลาสักพักในการคำนวณ จากนั้นเขาก็ได้ทำการยิงนัดแรก กระสุนใช้เวลาในการเดินทางราว 6 วินาที และเข้าเป้าหมาย ข้าศึกล้มลง และถัดจากนั้นอีก 1 วินาที เขาก็ได้เหนี่ยวไกนัดที่ 2 และก็เข้าเป้าเช่นกัน กระสุน 2 นัดมุ่งหน้าเข้าเป้าในเวลาที่ใกล้เคียงกันมากๆ เป็นการตัดสินใจที่ดีและเฉียบคมมากๆเลยก็ว่าได้ ซึ่งในภายหลังทางตำรวจอัฟกันก็ได้เข้าไปตรวจสอบพื้นที่ พบแต่ร่างไม่พบอาวุธ เพราะอาวุธถูกนำออกไปแล้ว โดยข้าศึกคนแรกถูกยิงที่บริเวณท้อง และอีกคนถูกยิงที่บริเวณสีข้าง และในเวลาต่อมาไม่นานก็ได้มีเฮลิคอปเตอร์อาปาเช่ของทางกองทัพไปทำการบินเหนือตำแหน่งการยิงและใช้เครื่องค้นหาระยะด้วยเลเซอร์เพื่อวัดระยะห่าง ยืนยันได้ว่าปฏิบัติการในครั้งนี้เป็นการ kill confirm ที่ไกลที่สุดในประวัติศาสตร์ในเวลานั้นอยู่ที่ 2,475 เมตร หรือ 2,707 หลา โดยหลังจากที่เขาได้เข้าร่วมสมรภูมิ เขาก็ได้ออกมาอธิบายเกี่ยวกับงานของเขา และเขาก็ต้องต่อสู้กับความเครียดหลังเหตุการณ์สะเทือนขวัญต่างๆ มากมายต่อไป อันดับที่ 2 ทหารนิรนามในหน่วยรบพิเศษคอมมานโดออสเตรเลีย ในสมรภูมิอัฟกานิสถานเดือนเมษายนค.ศ. 2012 หน่วยคอมมานโดออสเตรเลียไม่สามารถระบุชื่อได้ 2 นาย ได้ใช้งานปืนสไนเปอร์ไรเฟิลพลังทำลายล้างสูงอย่าง Barrett M82 A1 ที่มีลำกล้องรองรับกระสุนขนาด .50 BMG ทำการ kill confirm จัดการผู้บัญชาการตาลิบันที่ระยะ 2,815 เมตร หรือ 3,079 หลา โดยในปฏิบัติการลับครั้งนี้ ทหารทั้งสองนายได้ยิงพร้อมกันจากจุดซุ่มที่ห่างออกไปประมาณ 1.8 ไมล์ ซึ่งหมายความว่าการยิงของพวกเขากระสุนจะใช้เวลาในการเดินทางราว 6 วินาทีนิดๆ ก่อนที่จะเข้าเป้าผู้บัญชาการตอลิบัน ในแหล่งข้อมูลไม่ชัดเจนว่ากระสุนของทหารนายไหนเข้าเป้า แต่ที่แน่ๆ มันเป็นสถิติการยิงสังหารข้าศึกที่ไกลที่สุดในโลกสถิติใหม่ไปซะแล้ว อันดับที่ 1 ทหารนิรนามในทีมสไนเปอร์ไรเฟิล Joint Task Force 2 ประเทศแคนาดา ในเดือนพฤษภาคมค.ศ. 2017 โลกก็ได้มีสถิติการจัดการข้าศึกจากระยะที่ไกลมากๆเกิดขึ้นที่เรียกได้ว่าไกลที่สุดในโลกณปัจจุบัน จนกลายมาเป็นอันดับหนึ่งของโลกนั่นเอง นั่นก็คือพลซุ่มยิงชาวแคนาดาที่ไม่ระบุชื่อในหน่วยรบพิเศษ Joint Task Force 2 หรือ JTF โดยสถิตินี้เขาได้จัดการนักรบไอซิสที่ด้านนอกของเมืองโมซูลประเทศอิรัก สถิติที่เขาทำได้ในครั้งนี้จะอยู่ที่ระยะ 3,540 เมตร หรือ 3,871 หลา หากวัดเป็นไมล์จะอยู่ที่ประมาณ 2.2 ไมล์ โดยรายละเอียดเกี่ยวกับการ kill confirm ในครั้งนี้ค่อนข้างหายากสักนิด เนื่องจากรัฐบาลประเทศแคนาดาเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยของทหาร แต่อย่างน้อยก็มีข้อมูลอย่างหนึ่งว่า ทหารชาวแคนาดาที่ปฏิบัติการในครั้งนี้ เขาได้ใช้ปืนสไนเปอร์ไรเฟิลความแม่นยำสูงแม็กมิลแลนแท็ก 50 เจ้าเก่าเจ้าเดิม ในการจัดการเป้าหมายที่ซุ่มอยู่ข้างกำแพงรอซุ่มโจมตีทหารอิรัก ซึ่งจากจุดของนักรบไอซิสจะอยู่ห่างจากทหารอิรักที่พวกเขายิงสนับสนุนอยู่แค่ไม่กี่ร้อยเมตรเท่านั้น ทีมซุ่มยิง2นายได้ขึ้นไปที่บนอาคารสูงทางตะวันออกของตัวเมืองเพื่อเฝ้าสังเกตการณ์และรอสนับสนุนทหารอิรัก ทีมซุ่มยิงนี้ประกอบด้วยพลชี้เป้า1นายและพลซุ่มยิง1นาย พวกเขาได้เฝ้าสังเกตการณ์อยู่จุดนั้นเป็นเวลาหลายวันแล้วก่อนที่จะมีสถิตินี้เกิดขึ้น ซึ่งตัวรายงานการ kill confirm ดังกล่าวในช่วงแรกๆนั้น ทางรัฐบาลแคนาดาจะยังไม่ได้ออกมาเปิดเผยข้อมูลแน่ชัด เนื่องด้วยเหตุผลด้านความปลอดภัย แต่ในภายหลังสถิตินี้ก็ได้รับการยืนยันจากวิดีโอที่ถ่ายไว้ ซึ่งเป็นการยิงระยะไกลถึง 3,540 เมตร กระสุนจะต้องใช้เวลาในการเดินทางที่นานกว่า 10 วินาทีกว่าจะถึงเป้าหมายเลยทีเดียว ครับก่อนลากันไป ผมจะขอทิ้งข้อมูลปืนที่เกี่ยวข้องกับคลิปนี้ไว้นะครับ ยังไงก็ขอรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปใหม่ๆต่อไป ช่องเรามีประวัติปืนมากมายให้ได้รับเลือกชมกันนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับ ขอบคุณครับ
You could think that I'm a freak when I'm talking to myself, but it's like I was too weak to be someone else. You could think that I'm a creep when I'm singing all alone, but it's like I couldn't see straight on my own. When I fall, it start again. And when I feel like I'm just dead, and when I call, it comes again. And now I see it's in my head. Yeah. There's something that saved me all the time. In my head, yeah. It circles when I'm breaking down, like a whisper in my head, coming from out of nowhere, like a whisper in my head, when I've got something to share. Like a whisper in my head, when I'm unable to speak, coming from somebody else. Now I know it is just stronger than myself. That's the way I have to live, not to fall down every night. In the end, I'm not alone, and that's my life. When I fall, it start again. And when I feel like I'm just dead, and when I call, it Comes again, and now I see it's in my head. Yeah, there's something that saved me all the time. In my head, yeah, it appears when I'm breaking down, like a whisper in my head, coming from out of nowhere, like a whisper in my head, when I got something to share. You could think that I'm a freak when I'm talking to myself, but it's like I was too weak to be someone else. You could think that I'm a creep when I'm singing all alone, but it's like I couldn't see straight on my own. Hey, yeah, there's something that saved me all the time. In my head, yeah, it appears when I'm breaking down, like a whisper in my head, coming from out of nowhere, like a whisper in my head, when I got something to share.